ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะพา มาแนะนำนะครับอินเวอร์เตอร์ระบบหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ ทดลอง ผ่านมาหลายงานแล้วครับ ยังไม่มีปัญหาสักบอร์ดนะครับ ก็เป็นโปรแกรมเดียวกันกับตัว High Volt นะครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่มฟังก์ชันของการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าที่ปุ่มกดนะครับ ซึ่งหม้อแปลงเป็นตัวปราบเซียนนะครับ เพราะว่า ช่างไทยหลายคน ยังทำไม่ผ่านนะครับ มันจะชอบมีปัญหาช่วง soft start นะครับ จนถึงทำให้มันระเบิด ไปเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะของการ driver แบบสี่ Channel นะครับ ก็คือไม่ได้เอาสอง Channel แล้วก็มาแบ่งให้เป็นสี่นะครับ ซึ่งมันจะลึกหน่อย อันนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะครับ เรามาดูจุดต่อนะครับ บวกเข้าหัวน็อตตัวนี้นะครับสำหรับใช้งานนะครับ ไฟบวกของแบตเตอรี่นะครับ ผ่านเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ส่วนจุดนี้เข้าหม้อแปลงนะครับ ฝั่ง primary นะครับ inductor สลับใส่ด้านไหนก็ได้ครับ ใส่ด้านนี้เหมือนในวิดีโอก็ได้ หรือเอามาใส่ด้านนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ output นะครับ ใส่ capacitor ก่อนนะครับ capacitor ก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบถึงสามสิบ ไมโครฟารัดกำลังพอดีนะครับ กระแส standby มันจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ อันนี้ฟุกนะครับ ตรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ feedback นะครับ จากหม้อแปลงนะครับ เข้ามาจุดนี้นะครับ สลับกันได้นะครับ เพราะว่าข้างในมีไดโอด bridge support อยู่นะครับ ส่วนจุดนี้เป็นไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ ไฟถ้าต่อก็ประมาณ สิบ โวลต์หรือ สิบสอง โวลต์ เอ ซี นะครับ จากหม้อแปลงนะครับ ต่อด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่าง เป็นไฟบวกกับ ไฟลบนะครับ ไฟบวกอยู่ทางนี้นะครับ ดู ตำแหน่ง ที่ผม จิ้มนะครับ ตัวนี้บวกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลบ พัดลมจะทำงานอัตโนมัตินะครับ สามารถตั้งค่าในโปรแกรมได้นะครับ ให้มันทำงานที่กี่องศานะครับ ครับสำหรับคร่าวๆ ก็ประมาณนี้นะครับ มันมีลูกเล่น เซตหลายอย่างอยู่นะครับ ข้างในนะครับ มีจุดหนึ่งจุดนี้สวิตช์ start stop นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัดต่อไฟเลี้ยงนะครับ เอาไป ประยุกต์ใช้งานเปิดปิดบอร์ดได้นะครับจุดนี้ ครับก็ประมาณนี้สำหรับรุ่น สามสิบสอง North Face นะครับ
ไม่ไม่ไม่ก็กินไป แต่ว่ายาม มาก ทำให้ไตมันมาก ไปจึงนั่นเพราะหมอเขาไม่มีทาง นั่นหมอให้ยาตัวเดียว ยาที่เป็นสองตัวหนึ่งยาเบาหวานสองยาความดัน นะ ไม่ได้ความดัน มันมีมันมีหมอยายานี้แหละทำให้ไต ทำให้ไตมัน